สวัสดีค่ะ Health Connect ค่ะ วันนี้มาพร้อมกับข้อมูลที่ฟังแล้วโอ้โหน่ากลัวนะคะ เพราะว่าเราอาจจะยังไม่เคยเจอข้อมูลในพื้นที่นี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของฝุ่น PM 2.5 ที่เกิดจากการเผานาข้าว เผาพื้นที่ทางการเกษตรเนี่ยค่ะ ปรากฏว่าตอนนี้นะคะ เจอพื้นที่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ มีตัวเลขในการเผานาข้าว เผาพื้นที่ทางการเกษตรเนี่ยค่ะ มากกว่า 500% โอ้โห มากขนาดนี้จะหยุดได้ยังไงนะคะ ข้อมูลนี้น่าสนใจมากๆ มีการลงพื้นที่ของสสส.กับภาคีเครือข่ายเพื่อช่วยทำในเรื่องนี้ค่ะ
เมื่อแหล่งทำฝุ่นควันจากการเกษตรอย่างแท้จริงคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากฝุ่น PM 2.5 ที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา โดยปัญหาไฟป่าและการเผาในพื้นที่เกษตร เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 มลพิษทางอากาศที่ทำให้กระทบต่อสุขภาพ และเป็นตัวการทำชีวิตคนไทยอมฝุ่น
อันนี้ที่ตัวข้อมูลครับมันมีความค่อนข้างมีข้อมูลที่ชัดเจนมากขึ้นในเรื่องของจากเดิมเนี่ยที่เราค่อนข้างโฟกัสเรื่องของไฟป่าที่มันเกิดขึ้นซึ่งเรามองว่ามันคือเป็นปัญหาหรือสาเหตุหลักที่ทำให้เกิด ตัวฝุ่น PM 2.5 ครับแต่นี้พอเราดูข้อมูลในเชิงลึกแล้วเนี่ยเราไปพบว่าเรื่องของภาคการเกษตรค่อนข้างมาแรงใน ช่วงหลังๆครับทำให้เรื่องของการโฟกัสเนี่ยอาจจะต้องขยับไปที่เรื่องของภาคการเกษตรเพิ่มมากขึ้นซึ่งพอดูด้วยตามภูมิภาคเนี่ยเราจะพบว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยน่าจะค่อนข้างมีเรื่องของงานภาคการเกษตรค่อนข้าง เด่นชัดโดยเรื่องของการมีเรื่องของการ เผาเรื่องของนาข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งตรงส่วนนี้เองเนี่ยทำให้เราต้องมาจัดการเรื่องนี้เพิ่มมากขึ้นนอกเหนือจากไฟป่าครับอันนี้มันสัมพันธ์ค่อนข้างหลายส่วนเหมือนกันคืออย่างเช่น เรื่องของน้ำดีอย่างที่การชลประทานหรืออาจจะมีการ มีน้ำมากในปีนั้นทำให้มันสัมพันธ์เรื่องของการปกติเราจะมีการทำนาปีกันนะครับแต่คราวนี้พอน้ำดีเนี่ยมันมีการทำนาปรังเพิ่มมากขึ้นครับซึ่งทำให้รอบของการที่จะมีการเผาป่าไม่เผาพื้นที่เกษตรเนี่ยอาจจะเพิ่มมากขึ้นทำให้ตัวฝุ่นควันเนี่ยมันเลยเพิ่มตามตัวสภาพแวดล้อมหรือตัวธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นด้วยครับ
ปัญหาฝุ่น PM 2.5 สร้างผลกระทบทางสุขภาพและการดำรงชีวิตของคนไทยในหลายพื้นที่ เกือบทั้งประเทศในปัจจุบันนี้ โดยฝุ่น PM 2.5 ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นพื้นที่ที่มีการเผาไหม้มากที่สุด คือมีพื้นที่เผาไหม้ 5,692,127 ไร่ แต่หากพิจารณาถึงการเพิ่มขึ้นของพื้นที่เผาไหม้เปรียบเทียบกับปีก่อนหน้า จะพบว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นมีอัตราการเพิ่มขึ้นของพื้นที่เผาไหม้สูงสุด โดยเพิ่มถึง 6.41% จาก 938,666 ไร่ ในปี 2566 เป็น 5,692,127 ไร่ ในปี 2567 อย่างไรก็ตามการที่พื้นที่เผารวมของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นเพิ่มขึ้นสูงที่สุดในประเทศ ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะต้องถูกจับตามองเป็นพิเศษในปี 2568 นี้ ฝุ่น PM 2.5 ปัญหาใหญ่ไทยรุนแรงที่สุดในรอบ 5 ปี จากข้อมูลล่าสุด 70% แหล่งกำเนิดฝุ่น PM 2.5 มาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากการทำการทางเกษตร เช่น นาข้าว ไร่อ้อย และพืชผักต่างๆ ค่ะ
จังหวัดที่น่าสนใจที่มีการเผาเพิ่มสูงขึ้นในภาคตะวันออกเฉียงเหนือคือจังหวัดร้อยเอ็ดที่อยากต้องจับตาดูต่อไปว่าในอนาคตจะเป็นยังไงในขณะที่พื้นที่นาข้าวในจังหวัดโคราชหรือจังหวัดอื่นๆเนี่ยก็ยังเป็นพื้นที่ที่ควรต้องจับตาดูต่อไปเกี่ยวกับการเผาใน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในปีนี้ครับคิดว่าตอนนี้มาตรการของภาครัฐน่าจะออกยาแรงมาหลายอันแล้วก็คืออย่างที่เราเห็นไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็จะเห็นว่ามีมาตรการเกี่ยวกับเกษตรกรที่ถ้ามีพื้นที่ในการเผาก็อาจจะได้รับเงินเยียวยาหรือช่วยเหลือทางมาตรการการเกษตรอื่นๆคิดว่ามาตรการนี้อาจจะเป็นมาตรการหนึ่งที่จะช่วยได้เกษตรกรเจ้าของพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นนาข้าวหรืออื่นๆเนี่ยในการที่จะแบบลดการเผาเพิ่มขึ้นแต่คิดว่ามาตรการที่สำคัญในอนาคตที่ควรจะมีก็คือว่าแล้วจะช่วยเหลือเยียวยาซับซิไดอย่างไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องมือเรื่องเงินอุดหนุนต่างๆหรือเรื่องการอุดหนุนภาษีเพิ่มขึ้นเพื่อให้แบบ ค่าใช้จ่ายในการเก็บเกี่ยวค่าใช้จ่ายในการเตรียมพื้นที่ในการทำนาต่อไปเนี่ยมันลดลงเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าอย่างที่วันนี้คุยกันไปคือว่าทำอย่างไรที่ ผู้ว่าในจังหวัดต่างๆหรือผู้ที่มีอำนาจในจังหวัดต่างๆจะสามารถสร้างคณะกรรมการร่วมกันขึ้นมาอย่างเช่นที่อาจารย์บอกวันนี้ว่าเป็นคณะกรรมการลุ่มอากาศร่วมกันเพื่อ มาดูว่าอีก3เดือนจะเกิดอะไรขึ้นตามข้อมูลจาก จิสด้าหรือข้อมูลจากภูมิอากาศว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะมีการเก็บเกี่ยวจะมีการเผาในพื้นที่จังหวัดไหนบ้างภาคไหนบ้างเพื่อที่จะหาทางป้องกันก่อนที่มันจะเกิดขึ้น
ตอนนี้ต้องบอกว่าตัวในเชิงนโยบายที่สสไปร่วมผลักดันคือพรบอากาศสะอาดนะครับผมส่วนนี้เองเนี่ยน่าจะมีผลหลักเพราะว่าถ้าเกิดพรบอากาศสะอาดเนี่ยสามารถผ่านตัวสภาวาระ2ได้ซึ่งตอนนี้เรากำลังเอาเรื่องเข้าอยู่นะครับถ้าตรงนี้ได้เนี่ยการบูรณาการการทำงานในแต่ละหน่วยงานเนี่ยก็จะมีความชัดเจนขึ้นแล้วก็ที่สำคัญคือมันจะมีการกำกับดูแลโดยหน่วยงานรัฐในการที่ทำให้ เรื่องของงาน PM 2.5 เนี่ยมันมีความชัดเจนแล้วก็สามารถควบคุมเรื่องของการดูแลการแก้ไขปัญหาต่างๆในส่วนงานต่างๆได้มีความชัดเจนขึ้นส่วนนี้น่าจะเป็นความหวังหรือเป็นทางออกที่มีความชัดเจนขึ้นได้ในอนาคตนะครับคือชัดๆเลยเนี่ยเรื่องของระบบทางเดินหายใจเป็นตัวเริ่มต้นเลยกับอีกส่วนหนึ่งที่ผลมีถ้าเกิดในระยะยาวเนี่ยเรื่องของมะเร็งปอดค่อนข้างเป็นมีเป็นปัญหาต่อเนื่องระยะยาวที่ผ่านมาครับโดยในส่วนของบุคคลเนี่ยอาจจะต้องยังป้องกันตัวเองอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใส่แมสต่างๆครับแต่จริงๆมันมีเรื่องของตัวกระทรวงเองก็พยายามผลักดันในส่วนของการช่วยดูแลปลายทางด้วยเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นการมีห้อง ห้องเรียนปลอดฝุ่นหรือว่ามีมุ้งปลอดฝุ่นอะไรเงี้ยครับตรงส่วนนี้เองเนี่ยก็น่าจะช่วยทำให้ตัวประชาชนเนี่ยมีความอุ่นใจในการที่ไม่ใช่แค่ดูแลตัวเองและตัวหน่วยงานรัฐเองก็จะมาช่วย ดูแลจัดการส่วนนี้ด้วยครับ
ซึ่งอันตรายที่มาจากมลพิษที่เกิดจากฝุ่น PM 2.5 มีมากมาย ที่บางทีเราอาจจะไม่ทันระวังกับด้านสุขภาพของเราได้ท่วงทัน เรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหลายภาคส่วน การแก้ไขปัญหาการเผาป่าเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาและความร่วมมือจากทุกภาคส่วน แต่ด้วยความมุ่งมั่นของรัฐบาลและประชาชนเชื่อว่า ประเทศไทยจะสามารถบรรลุเป้าหมายในการลดการเผาและสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นได้ในอนาคตค่ะ
โอ้โห ขนาดคนนอกพื้นที่ได้ยินว่ามีการเผามากกว่า 500% สำหรับพื้นที่เกษตรในภาคอีสานเนี่ยนะคะ ยังรู้สึกเป็นห่วงเลยค่ะ ถ้าคนในภาคอีสานได้รู้ข้อมูลนี้อย่างเท่าเทียมนะคะ เขาก็จะยิ่งช่วยกันแล้วก็ร่วมมือกันแก้ปัญหานี้อย่างเคร่งครัดมากขึ้น และนั่นก็เป็นหัวใจสำคัญในการแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 ค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้ากับ Health Connect ค่ะ